ครับครับครับจบแล้ว
มันจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว โอเคนะครับผมแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดสร้างรายได้ให้น้าต่ายนะ
ค่ะ
โอเคมันก็มีขั้นตอน เดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บเดียว
ผมเข้าหลังบ้านไม่ได้
อ่า ตั้งแต่ทำ YouTube มา กี่
กี่เดือนแล้วนะ
เดือนแล้วครับผม
ทีแรกก็ทำตั้งแต่ช่วง ช่วงอะไรอ่ะ ช่วงเขาเทศาลาพระอาจารย์สมบัติ แต่ก็ คือหยุด มาพักหลัง
อืม
มันไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เลยหยุด
ครับครับ ประมาณสองสามเดือนเนาะ
ค่ะ
โอเคถือว่าเร็วมากนะครับผม นี่นะครับ YouTube Studio
หยุดเดี๋ยวนี้
มาให้ให้ของใครเอา
เมเดย์สั่งหยุดนะครับเมเดย์สั่ง
ใช้โทรศัพท์ไป บอกพี่นุเอาโทรศัพท์ไปมาใส่เมื่อกี้นี่
นะครับ กระเป๋าหน่อย
กระเป๋า
กระเป๋าเอ็ม กระเป๋าเอ็ม
บอโทรศัพท์
น่ะเดี๋ยวกระเป๋าเอ็ม
จ่าเอ็มนะคะ
ครับเมื่อกี้เอ็มทำแล้วทำไม่ได้
พี่เอ็มมั่ว
ก็ต้องรอพี่หนึ่ง
อ้าว
พี่เอ็มมั่ว
พี่เอ็มมั่วใช่ไหม
ใช่พี่เอ็มมั่ว
อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าหน้าต่ายน่าจะเคยเห็นครั้งแรก จะไม่เคยเห็นเพราะว่าเอ่อเป็นหลังบ้านอีกแบบหนึ่งมันจะมี
โอ้เข้าได้เอ็มเข้าไม่ได้
สามสี่ตัวนะครับผมหน้าต่ายจะเคยเห็น YouTube เวลาลง YouTube แล้วก็ YouTube Studio เอาไว้
เสียเปรียบเนาะมีสอง
ดูคลิปหลังบ้าน แต่ตัวนี้จะเป็นหลังบ้านอีกอันหนึ่งชั้นหนึ่ง
นี่ภาษา
ที่ต้องต้องดูครับผม
ไปมาใหม่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวผมดูให้ว่า
คนถอยมาไหม
อันนี้
คนมีเครื่อง
นี่เหรอความลับ
พรุ่งนี้หนูอยากได้มา
โหความลับนะครับมาแล้ว
ในหน้านี้ครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่คุ้นเท่าไหร่แต่พอต่อไปจะชิน นี่เขาบอกว่าต้องมีหนึ่งพันคน
จากเด็ก
ถึงจะสร้างรายได้หน้าต่ายมีแปดพันคน
เขาเอาไปล่ำอยู่เด้เขาเอาไว้ใส่ ป้าบ่เห็นเลย
เวลาในการรับชมตอนนี้ หกพันเก้าร้อย ชั่วโมง แต่ว่าเขาบอกว่า สี่พัน ชั่วโมงก็สร้างได้แสดงว่าเกินไปประมาณ สามพัน โอเคหน้าต่ายเดี๋ยวผมให้กดเข้าร่วมครับกดตรงนี้ครับกดเข้าร่วมเลย โอเคแล้วก็รอนะครับ นี่
วันนี้ไปไหนมาจ่าเอ็ม
ยืนยันครับ
ไปซื้อผ้าครับ อยู่โพนาแก้ว
ไกลไหม
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งก็ได้นี่นะคะมา
ใช่ครับ
ผ้าสวยมาก
เยอะมากล็อตใหญ่เลย
อืม
ผมต้องยืนยันครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เบอร์อะไรครับผม
อันนี้ตัวเก่า ศูนย์เก้าห้าอันนี้กล้องเก่า
ตัวเก่านี่ตัวใหม่ยังไม่เปิดเผยนะครับอยู่นี่นะครับ อยากดูจัง
เดี๋ยวไม่ต้องบอกก็ได้
รุ่นเดิมนี่แหละแต่คนละสี
เหรออ๋อ
เดี๋ยวมันจะเข้า
ชอบโน้ตนะครับเมย์บอกชอบโน้ต
ต้องคลิป
ชอบโน้ต
เร็วมากเลย
เร็วมาก
นะ เร็วมากเร็วมากของเมเดย์ทำตอนแรกประมาณครึ่งปีนะครับถึงจะทำได้
อืม
นี่ รอแป๊บหนึ่ง
ของตายังเดินมาเจ็ดพันใช่ไหม หมื่นหมื่นชั่วโมงอ่ะกว่าจะรู้ตัวว่าสร้างรายได้
จะถึงแล้ว
แต่ว่าถ้าสร้างรายได้
อาจจะเร็วมากหรือเปล่า
มันต้องมีข้อความมา
สามสี่วันสร้างรายได้
ห้าห้า
เร็วมาก
จริงๆว่าเราบอกแล้วหนาว
อันนี้กำลังเคร่งเครียดนะคะ
เครียดอยู่ แต่เราน่าเราน่าจะมีไลฟ์สดไว้อยู่เพราะว่าวันนั้นที่เอาของขึ้นรถเนี่ยไลฟ์สดเต็ม
มีหลายคน
ไลฟ์กล้องเต็มถึงแม้จะไม่ได้ปักชื่อบางทีเราจะดูว่า รู้ว่าเขาพิมพ์แล้ว
เห็นมีไลฟ์สดแต่ไม่ไม่ได้ดูที่กล่องที่กล่อง
กล่องมันใหญ่กว่าเพื่อนกันนะมีกล่องเดียวใหญ่กว่าเพื่อน
ถ้าเรารู้ว่ามีแค่กล่องเราก็
อืม
ตาม
โอเคพอดีว่า เอ่อยังไม่ยืนยันตัวตน ในการใช้ YouTube เมื่อเมื่อกี้เพิ่งยืนยัน
ต้องรอ
ต้องรออีกประมาณสองวัน
ค่ะ
อืม
อาจจะพรุ่งนี้อาจจะได้
ค่ะ
เพราะว่าน้าต่ายยังไม่เคยยืนยันตัวตนใน YouTube
สามขั้นนั้นใช่ไหม
อ่าอันนี้คือยืนยันทางโทรศัพท์ ก่อน
อ๋อ
พอดีว่าเร็วมาก
อืม
เร็วมากก็เลยต้องรอ
ค่ะ
น้าต่ายบอกว่าพรุ่งนี้นะครับผม
เร็วฟ้าผ่า
เร็วฟ้าผ่า
นี่ พี่เหน่งชอบ
เร็วฟ้าผ่าเลย
คำนี้คำนี้
นี่
มีลิขสิทธิ์ไหม
ชื่อคลิป
ไม่มี เลขสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก๊อปพี่เหน่งมา
เอ่อ โอเค เดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้าหากว่า มันมีตัว YouTube Studio มันจะเข้าตัวนั้นไม่ได้ผมก็เลยต้องลบออก
ใช่ต้องลบต้องลบ
ใช่ ก็เลยจะต้องโหลด
ลบค่อยโหลดใหม่ ทำไมมันเด้งอ่ะพี่เหน่ง
มันเหมือนมันยังไม่อัปเดตโปรแกรมอ่ะ
ระบบ ใช่ไหมอืม
อืม ฉะนั้นเราต้องลบตัวตัวหลักใช่
เป็นบ่อยมาก
มันเด้งไป
ใช่
ไม่มีอะไรเป็นขวดตอนไหนนี่อะไรแกให้สั่งกันเดียวแกมาเยอะเลย
ได้ของเยอะหรือเปล่า
ก็สั่งแค่นี้ หนาว หนาวปิดกล้องจะเล่าให้ฟังว่าหนาวมากหัวร้านเถอะ
รู้แล้วจะหนาวเอาได้อีกแล้ว ป้าแตนบอกรู้แล้วจะหนาวนะไม่รู้อะไรนะรอดูรอดู
โอ้หัวร้านเถิดด้วย น่ากลัวมาก
เน็ตช้านะครับ ผมจะมาติดตั้งเลย
เน็ตต่อไวไฟนี่อยู่นะ ไวไฟ บ้านอยู่
สรุปว่ายังเปิดสร้างรายได้ให้น้าต่ายไม่ได้วันนี้เพราะว่า อ่า
ยังต้องรอ
เพิ่งยืนยัน
ต้องรอเพิ่งยืนยันเพราะว่าน้าต่ายเปิดสร้างรายได้ได้แบบว่าเร็วฟ้าผ่า
อืม
เกินไป
วลีเด็ดก็มาอีกแล้ว
ครับ
ต้องแลบด้วย
นะครับ
ครับ
ไหม
ออกเลยนะ
เอาเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โหไม่ได้พี่เหน่งแย่เลยนะครับ
เร็วเกินไปนะครับผม ต้องยืนยันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้
ใช่ครับ
เด็กๆรำได้ไหมนี่
กำลังกำลังกำลัง
กำลังกำลัง เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆงอก
ขอบคุณพี่เหน่งนะครับ
วันนี้ผม
ผมก็รออยู่รอจะบอกอยู่พอดีพี่เหน่งมา
รำด้วย
ว่าผมดูผมเข้าไม่ได้
รำหรือยัง
รอป้าแตนป้าแตนบอกว่ามีอะไร รู้แล้วจะหนาว
ต้องปิดกล้องนะ
<laughs> อันนู้นนี่ ทำไมหน้าแดงไงครับ ไปทำอะไรมาครับ
ดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะนี่
เสียไงครับ
เป็นเสียแล้วเหรอ
ดูคอเลย
เสียค่ะ
วันไหนเราจะไปชุบกันเนี่ย
เอ้าว่าสิไปแต่มื้อวานนี่บ่ได้ไป
บาร์บีคิวไหมบาร์บีคิวไหม
ไม่
เมื่อใด
นี่
ไม่ใช่วันที่เรากินไม่ใช่บาร์บีคิว
อะไรนะ
ฮอตพอตฮอตพอต
แต่ว่าแซ่บ
อะไรนะน้ำซุป
น้ำซุปอร่อย
น้ำซุปมาล่า
แซ่บ
กัดเป็นมาล่าแล้ว
หนูบอกต้องจัดอีกนะครับ
ต้องไปกินกี่ครับ
หนูบอกต้องจัดอีก นกยุงเลี้ยงนะครับ
ฮะ ใครที่มี
นกยุงเลี้ยง
ทรัพย์ทรัพย์เยอะกว่าคนนั้นเลี้ยงนะคะ
อ่าถ่ายมา
น่าจะเป็นผ้าสองเมตร น่าจะเป็นผ้าสิ้นผ้า น่าจะเป็นผ้าสองเมตร แต่ไม่รู้ว่ากี่ตะกอนะ
เอามาทำผ้าถุง
เอามาทำผ้าถุงผ้า ได้หลายอย่างอะ จัดตกแต่งสถานที่ก็ได้
ปูโต๊ะก็ได้
ได้ ไม่สวย ทำ เออทำได้หลายอย่างนะ
ลายมุกลายมุก
ลาย
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ผ้า
เป็นลายเอกลักษณ์ของอำเภอโพนางแก้ว
น่าจะ สองตะกอใช่ไหมตัวนี้ น่าน่าจะใช่สองตะกอ
อันนี้ถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะเป็นผ้าคลุมไหล่ ใช่ไหมไม่ใช่บอก
ภาพตัดได้
เป็นผ้าถุงนะเนี่ย
อ๋อผ้า
ผ้าถุงผ้าถุง
มันเป็นผ้าถุง
อืม
ผ้าถุงผ้าถุง
นี่ไงมันเป็นผ้าถุง
สวยมาก
สวยครับสวย
อันนี้แบบว่าสีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
พี่เมย์รู้ไหมอันนี้เป็นลายมือใคร
ไม่รู้ไป
ลายมือลุงพล ลุงนับผ้าเองนะคะวันนี้ วันนี้ลุง
วันนี้ก๋วยเจ๋งมาไหมคะ
มาแต่งตัวรอตั้ง ไปเอาเสื้อผ้าตั้งแต่ ตอนกลางวันแล้ว
ใจจด
เดินขบวนกันไปเอาผ้า เอาไปเอาผ้า ไปเอาเสื้อ
สวยมาก ผ้าเป็นไหล บอกว่างาน
นี่ครับเป็น
ป้าก็จะไลฟ์สดขายนะ โอ้ ป้าบอกว่า
ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรจ่าเอง
อันไหนครับ
ถ้ารู้นี่จะเอฟไปเลย
เห็นว่าเอาไปทำกระเป๋าหรือเปล่า
กระเป๋า
กระเป๋าได้
สวยมากเลย
เป็นลายกระเป๋า
เป็นพาสเทล
เห็นใน
นี่นี่ลายมือลุงพล
ประธานกลุ่มเขาแนะนำนะ
ผ้าถุงยกมุกเปลือกไม้พาสเทลเอ้ยเนี่ยพาสเทล
เป็นลายเปลือกไม้อ่าฮาร์ดเทล
ครบแล้วครบแล้ว ปิดคลิปก่อน
ไม่ดีได้แล้วนะครับ ได้ช็อตละได้วงรอบแล้วได้ได้ชั่วโมงบินแล้ว
คลิปต่อไปเราจะไปดูน้ำมนต์ที่วอกที่วอกนะคะ
เดี๋ยวเราลากยาวกันเลย
เอ่อน้าต่าย
เราชวนป้าแตนไปไลฟ์สด
นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ดูทรงผมใหม่นะครับหันหลังนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ทรงผมใหม่นะ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ